สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้กาน้าก็มาแล้วเด้อพี่น้อง ซอยเวียกพ่อเฒ่าหวัน เชื่อมประตูทางเข้าให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันหัวหน้านี่ก็เชื่อมเหล็กเด้อพี่น้อง สูตรเก่าแหละ <laughs> โอเคเนาะพี่น้อง เชื่อมประตูใหญ่นี่ ประตูนี้เนาะ ซอยกันพี่น้องเอ้ย แล้วก็เชื่อมคิ้งล้อ เชื่อมรางนี่พี่น้อง โอเคพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็พักผ่อนกินข้าวเนาะ อ่ะ พ่อเฒ่าหวัน <laughs> ลูกพี่ไป
สวัสดีพี่น้อง
หัวหน้าเป็ดที่เฮาเนาะพี่น้อง
วันนี้พักเที่ยงกิน
เออ ข้าวเปียกเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวเปียกก่อน
มา มา มาพี่น้อง แซ่บๆนำกัน โอเคพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวเปียกกันเด้อพี่น้องเอ้ย อาหารเที่ยงกันตอนนี้
ฝากซ่องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ส้างเป็ดลุงเป็ด ฝากติดตามซ่อง
กดติดตามให้แด่ ส้างเป็ดเซโน
ฮะ ส้างเป็ดเซโนเปลี่ยนใหม่อีกแล้ว
เออ เปลี่ยนใหม่แล้ว ส้างเป็ดเซโนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ฝากซ่องกาน้าครับ พ่อหวันพ่อน้อย แม่หวันพ่อน้อยเนาะ
มาเฮ็ดเวียกซอย ไว้เนาะ
ขึ้นมาเปียกบ่หอม โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้โห
เปียกเข่า อยากเข่า <laughs> ท้องฮ้องพี่น้องเอ้ย น้ำปลา
แซ่บอยู่ เออ ตัวใหญ่ไปเนาะ
กินเบิดหรือบ่ อิ่มเลยกินเบิด
มาช่วยเฮ็ดประตูทางเข้าเพิ่นมื้อนี้ ทางเข้าฮ้านก็แม่นเนาะ
คุณมาเฮือนหน้าฮ้านเนาะ
ว่างๆแล้วมาช่วยกัน
คลิปพ่อหวันนะพี่น้อง
<laughs> แซ่บจังเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ
ก็บ่มักปานใดถั่วงอก กินไปกินไป มักเองบัด
เอ้ากินใส่ข้าวปุ้นแซ่บเด้อ
15,000 พุ่นแล้วเนาะ เปียกให้อุ่นท้องเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ มีซี้นงัวอีก
อุ่นท้องยามเที่ยง เพราะว่ากินรองท้องไปก่อน เดี๋ยวเฮ็ดเวียกแล้วเพิ่นก็สิสังสรรค์
สิมีซี้นงัว
มีย่างซี้นงัวก็แม่น ปิ้งซี้นงัวก็แม่น
ซื้อมาไว้เนาะ
เอาสิกินอุ่นท้องก่อน
น้อง หลังจากกินกะเปียกแล้วก็จนเฮ็ดเวียกจนแล้วงานเลยพี่น้องเอ้ย งานก็เนาะ
เอาไปตั้งเลย
<laughs> ส้างเป็ดพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ ประตูเลื่อน จอดเป็นแผ่นให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มีแต่เพิ่นสิมาใส่ไม้เอาเองบัดนี้ จอดเป็นแผ่นเป็นโครงฮ่างให้เพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ กับมีส้างเป็ดมาซ่อยมื้อนี้กับเฒ่าหวันสามคนเฮ็ดมื้อนี้ เด้อพี่น้องเด้อ
พ่อน้าเฮ็ดหยัง
แล้วไปต่อปิ้งจนสุดหมดแล้วพี่น้องเด้อ
พ่อน้าสิเฮ็ดหยัง
เอาจอดในพ่อเฒ่าหวันเด้
จอดหยัง ประตู
จอดประตู
ประตูหน้าฮ้านเด้อจ้าเนี่ย
ประตูหน้าฮ้านเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้อง ตัวนี้ ยังสิเทปูนอยู่ ยังสิขุดออกมาแล้วก็เทปูน เทปูนมื้ออื่นเด้อพี่น้อง มาเทื่อคาเวียกคางาน สิมาซ่อยเพิ่นเทอยู่ เทปูนตัวนี้พี่น้องเด้อ ได้แล้วมีแต่เพิ่นสิมาใส่ไม้เอาเองเนาะพ่อหวัน
ต้องล็อกไว้
น้องลุงกับเพิ่นให้มาเป็นมือกล้องให้พอหน่อยหนึ่งพี่น้องเพิ่นก็ลิ้นน้ำหมูเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะอันนี้ก็ปิ้งสิ่งงัวเด้อพี่น้องเด้อ
งัวน้อยพี่น้อง
งัวน้อยรถตำเศร้าเนาะพ่อหวันเนาะ เพิ่นตกพูดขายพอวันก็เอาพูดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว้า สิ่งงัวพี่น้องหน้าเป็ด ฝากติดตามซ่องผมได้เด้อพี่น้องเด้อ
มากินเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นก็ถ่ายกินสิ่งงัว
กินงัวเด้อ
ลูกพี่เก่าลูกพี่เก่า
ลูกพี่เก่าเราเดิมเลย
ลูกพี่เก่ากันน่ะ
ถ้า FC ท่านใดเนาะ
เดี๋ยวมากินซี้นงัวนำกัน
ที่ติดตามแรกๆอ่ะสิฮู้ดีเนาะสั่งเป็ด
ได้
สอน
ก็ตาอ่อนกับพอจังเป็ดนี่แหละ
เพิ่นพามาเลยเนาะนั่นล่ะ
มาเฮ็ดประตูแล้วก็สั่นๆกันจังหน่อย
เป็นสิ่งว่า
ปิ้งสิ่งงัวเด้อพี่น้อง
นี่ทาหลังมันซั่นเนาะ
พักผ่อนเนาะผ่อนเนาะ
เออ เออโอ้
โธ่พริกพี่น้องเอ้ย โอ้กำลังได้ตีเลยพี่น้อง
เออ เลือกห้อยๆอยู่
ซอยเนาะ พรเฮ็ดแจ่วแล้วบ่
นะเรื่องเฮ็ดเจียวสม
โอ้เฮ็ดแจ่วส้มบักนาวเลยพี่น้องเด้อ โธ่พี่น้อง
เป็นตาแซ่บติ
งัวสดเด้อพี่น้องนี่ กำลังอ่อนๆ
ปึ๊บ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  เออ
ว้าโธ่พี่น้องเอ้ย
พริกบาดนึง
โอเคพี่น้อง อันนี้กัน
การที่ท่องจันทร์ใส่กันก็ได้ เออท่องจันทร์ใส่กันก็
เนาะ <laughs> กระเทศแล้วก็ได้สิมากออกตีหัวพอนมากเลยเนาะ
ฝากว่า อะไรบอก
โอเค
ได้พี่น้องเอ้ย ว่ามือพอวันก็ สั่งใหม่เข้ามากันเฮ็ดขึ้นมาได้
มันสิจอดตะนางใส่คือแบบนั้นนะพี่น้องเด้อ คือหัวตัวนั้น เนาะมื้อนี้ก็ได้มาซอยเรือเพิ่นนิดนึง เพื่อนไป มีสองประตูนะเนาะประตูหน้าห้านแล้วก็ประตูหน้าบ้าน มีแต่มื้ออื่นครับก็หน้าบ่ได้มีเวียกไผก็สิมาซอยเพิ่นเทนี่
เทกันเพื่อนนี่ว่าท่านเทกันเนี่ยเอาว่าดีกว่า
พอมันค่ำแล้ว
เขาก็จับรับใหม่
แม่นแหละ
จับเบิ่งใหม่
เออคุณลงจาก10 เซนเนอะ
กูลงกับเท
10 เซน
โอเคเลยพี่น้องเลย
โอเค
ตอนนี้กสิกร
ก่อนแล้วก็
มีการหน้าครับ
สาม
เดี๋ยวเพชรมันเป็นสร้างเนาะเลยว่า เดี๋ยวหมู่กองกัน
แม่นเลย
แล้วก็ ลูกเต้ากันมา เอาเงี้ยกันเอากับช่วยเหลือกัน
แม่นเลยคือเห็นเลยพี่น้องเอ้ย
ช่วยเหลือกันครับบ่ต้องไปเลย ดีเขาเข้ากับไป ดีเขาเข้ากับมาสิก็ ดีเลยพี่น้องเลย
อ่ะ
หักกันดีกว่าสั่งกัน
เหมือนแล้วเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กับช่อง
ขอบใจได้พี่น้อง
กาหน้าตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องพวันที่เกตเนาะ
เอาบ๊ายบาย
ส้างเป็ดลุงเป็ดเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามช่อง
อย่าลืมเด้อติดตามแน่ ทางเพชรเซโน
ส้างเป็ดเชโนเนาะเออเปลี่ยนช่องใหม่แล้ว
กดไลค์กดแชร์ก่อนเด้อ
โอเคพี่น้อง